สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สนุกกับตัวเลข เด็กๆเห็นเลขไหมลูก มีเลขทั้งหมดกี่ตัวคะ ลองนับดูสิคะ 1 2 3 4 5 มีเลขทั้งหมด 5 ตัว เขาให้เด็กๆจับคู่ตัวเลขกับจำนวนภาพนะคะอย่างเช่นเลข 1 เด็กๆดูซิว่าภาพไหนมีทั้งหมด 1 รูป ดูสิคะ เด็กๆก็ต้องโยงเลข 1 มาที่ตัวปลา แบบนี้ ต่อไปเลข 2 เด็กๆดูสิคะว่า ภาพไหนที่มีจำนวนเท่ากับเลข 2ใช่แล้วค่ะ ดอกไม้มีทั้งหมด 1 2เด็กๆก็ลากมาที่ 2ต่อไปเลข 3 เด็กๆดูสิคะ ใช่ดาวไหมคะ เก่งมากค่ะ 3 ก็ต้องลากมาที่แอปเปิล เพราะแอปเปิลมีจำนวนทั้งหมด 3 ผล ต่อไปเลข 4เลข 4 ต้องลากมาที่ไหนคะ ลองนับดาวสิคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ดูสตรอเบอรี่สิคะ 1 2 3 4 4 ตรงกับสตรอเบอรี่ ก็ต้องลากมาหาสตรอเบอรี่ ต่อไป 5เหลือภาพเดียวคือภาพอะไรคะ ดาว เด็กๆก็ลาก 5 มาที่ดาว ต่อไป ให้นักเรียนกากบาทตัวเลขให้เท่ากับจำนวนภาพ เด็กๆดูสิคะ มีตัวเลขอะไรบ้าง เลข 3 เลข 1 เลข 2นี่เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ปลาหมึกใช่ไหมคะ เด็กๆนับดูสิคะว่ามีปลาหมึกทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3มีปลาหมึกทั้งหมด 3 ตัว เด็กๆก็ต้องการมาที่เลข 3 ต่อไปดาว 1 2 3 4 5ดาวมีทั้งหมดกี่ดวงคะ เก่งมากค่ะ ดาวมีทั้งหมด 5 ดวง เด็กๆก็ต้องมากากบาทที่เลข 5 ต่อไปกุ้ง 1 2 3 4 5 6 7กุ้งมีทั้งหมด 7 ตัว เด็กๆก็ต้องมากากบาททับที่เลข 7 ใช่ไหมคะ ต่อไป ม้าน้ำ 1 2 มีม้าน้ำทั้งหมดกี่ตัวคะ 2 ตัว เด็กๆก็ต้องลากกากบาทที่ม้าน้ำเลข 2ต่อไปปลา 1 2 3 4 5 6 7 8มีปลาทั้งหมด 8 ตัว เด็กๆก็ต้องมากาที่เลข 8ต่อไป แมงกะพรุน มีทั้งหมดกี่ตัวคะ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 ตัว 4 ตัวเลขไหนคะเด็กๆอันนี้เลขอะไรคะ เลข 9อันนี้เลข 3 อันนี้เลข 4เลข 4 ก็ตรงกับแมงกะพรุนทั้งหมด 4 ตัว เด็กๆก็ต้องกาทับที่เลข 4 นะคะ ให้นักเรียนบวกตัวเลขต่อไปนี้ 5 บวก 2 5 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเด็กๆนับต่อเลย มีอยู่ 5 บวกอีก 2 5 แล้วเป็น 6 7เด็กๆก็ต้องใส่เลข 7 ตรงนี้นะคะ ต่อไป 6 บวก 3เด็กๆนับต่อเลยค่ะ มีอยู่ 6 บวกอีก 3 6 แล้ว 7 8 9 เด็กๆก็ต้องใส่เลข 9 ตรงนี้นะคะ ต่อไป 7 บวก 1 มีอยู่ 7 เด็กๆบวกเพิ่มอีก 1 นับต่อเลยค่ะ 7 แล้วบวกอีก 1 เป็น 8เด็กๆก็ใส่ 8 ตรงนี้นะคะ ต่อไป 4 บวก 3เด็กๆเอา 4 ไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมา 3นับต่อจาก 4 เลยนะคะ 4 แล้วเป็น 5 6 7ก็ได้เท่ากับ 7 ต่อไป 8 บวก 1มีอยู่ 8 เอานิ้วขึ้นมาเพิ่มอีก 1 เด็กๆนับต่อเลยค่ะ 8 แล้วบวกอีก 1 เป็น 9เด็กๆก็ใส่เลข 9 ตรงนี้ ต่อไป 5 บวก 4เด็กๆเอา 5 ไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมาทั้งหมด 4 นิ้ว 5 นับต่อเลยค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 9มีทั้งหมด 9 เด็กๆก็ใส่เลข 9 เลยค่ะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขที่หายไป ดูสิคะ มีเลข 1 3 5 7 9เดี๋ยวเด็กๆเติมตัวเลขที่หายไปเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นเลข 1 ต่อจาก 1 ต้องเป็นเลข 2 2 แล้ว 3 3 แล้วต้องมาเป็นอะไรคะ ช่องนี้ก็ต้องเป็น 4 4 แล้วเป็น 5 5 แล้ว 6 6 แล้ว 7 7 แล้วก็ 8 8 แล้วก็มา 9 เลขสุดท้ายเลขอะไรคะเด็กๆเลขสุดท้าย 9 แล้วก็ต้องเป็น 10ต่อไปให้นักเรียนบวกเลขต่อไปนี้ ทีนี้ไม่มีตัวเลขแล้วนะคะ เขาใช้การชูนิ้วแทน เด็กๆดู 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 นิ้ว 5 บวก 1 2 5 แล้ว นับต่อเลยค่ะ 6 7 ช่องนี้ก็จะได้เท่ากับ 7อันนี้ก็ 5 เหมือนกัน 5 บวกเพิ่มอีก 4 นับต่อเลยนะคะ 6 7 8 9 ช่องนี้ก็จะเป็นเลข 9มีอยู่ 5 บวก 0 0 ไม่มีค่านะคะลูก 0 บวกกับอะไรก็ได้ เท่ากับจำนวนเดิม 0 บวก 5 ก็ได้ 5 0 บวก 3 ก็ได้ 3 5 บวก 0 ก็ได้เท่ากับ 5 5 บวก 3เด็กๆนับต่อเลยนะคะ 5 แล้ว 6 7 8 ช่องนี้ก็จะได้เท่ากับ 8 มีอยู่ 5 บวก 1 5 นับเพิ่มไปอีก 1 เป็น 6 5 บวก 5 ทีนี้ชูขึ้นมา 2 มือเลยค่ะเด็กๆ 5 บวก 5 ก็จะได้เท่ากับ 10ให้นักเรียนบวกตัวเลขดังต่อไปนี้ 5บวก 4 มีอยู่ 5 เด็กๆเอานิ้วขึ้นมาเพิ่มอีก 4 นะคะ นับต่อเลยค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 9 ก็ได้เท่ากับ 9 มีอยู่ 8 บวก 2 8 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ มีอยู่ 8 แล้วบวกอีก 2 นับต่อเลยค่ะ 8 แล้ว 9 10 ช่องนี้ก็จะเป็น 10 1 บวก 6 เลขไหนเยอะกว่ากันคะ เลข 6 เยอะกว่า เด็กๆก็เอา 6 เป็นตัวตั้งก็ได้ 6 นับเพิ่มไปอีก 1 6 แล้ว 7 ช่องนี้เด็กๆก็จะต้องใส่เลข 7 ต่อไป 7 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ 7 บวก 3 นับต่อเลยค่ะ 7 แล้ว 8 9 10 ช่องนี้ก็จะเป็นเลข 10 ต่อไปนะคะ 2 บวก 4 เท่ากับ 6 ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านตัวเลขพร้อมๆกัน สนุกกับตัวเลข O N E 1 1 T W O 2 2 T H R E E T 3 F O U R 4 4 F I V E 5 5 S I X 6 6 S E V E N 7 7 E I G H T 8 8 N I N E nine 9เลขสุดท้าย T E N ten 10เด็กๆ อย่าลืมทบทวนการบวกที่คุณครูสอนไปด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่ สวัสดีค่ะ